ทางเข้าห้องน้ำนะคะวิวจะสวยแบบนี้เลยอ้ยหน้าตาคุณคุณนะคะคนสวยอุ้ยเราเจอเตา่าเขาทำอะไรกันน่ะเสียงดังนะคะเดี๋ยวเขาหมดอารมณ์อุ้มีเสียงร้องด้วย <c oughs> อย้วทุกคนอมเขามีเสียงด้วยอืมมีของจริงของปลอมเนี่ยนานจังเลยมีขอานริงของเลอมด้ี่ยนานจองะคย สมักค่ะปาต้ไม่เร็จดีอปภารกิจนานจังเลยภารกิจพิชิตพิชิตสวรรค์ชั้นเจ็ดนะคะนี่เรามาทำอะไรกันนี่เราจะมาเข้าห้องน้ำกันค่ะไปเข้าห้องน้ำกันเอาเราไปเข้าห้องน้ำเสร็จภารกิจแล้วน้องเต่ายังไม่เสร็จเลยนะคะทุกคน ใช้เวลานานอยู่นะอึดถึกทนอยู่นะคะยังไม่เสร็จอีกหรอจ้าอ๋อนานจังเลยใช้ยาอะไรค่ะจะได้้ไปไปกันต่อ